จะเป็นท่านอาจารย์มหาชวลิต มาด้วย มีแมวเป็นโลโก้ <laughs> อันนี้ปลาเขาน้ำเขาใสมาก ปัญหาของเราก็คงจะ มีเกี่ยวกับว่าบ้านที่อยู่ใกล้ชายคลอง ของเขาในบ้านอยู่คนละมุมกับชายคลอง เขาไม่มีปัญหาเรื่องการทิ้งน้ำเสียลงคลอง น้ำเขาใสนะคลองเส้นเดียวกับเราสัมภาษณ์เจ้าถิ่นเขาแล้วว่านี่คือคลองเส้นเดียวกันกับเราเขามีระบบบำบัด เขาเรียกว่าอะไรเติมอากาศอะ เติมอากาศให้น้ำ นี่ก็จะดูโดยภาพรวม เขาจะมีระบบเติมออกซิเจน ให้น้ำคุณโยมดูนะว่าแตกต่างไหมคลองเส้นเดียวกับเรานี่แหละ คลองหกวาสายล่าง เขาก็จะมีบ้านห่างๆอยู่ ไม่ได้แออัดแบบ สายไหม ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลงให้โยมดูอีกทีหนึ่ง พระคุณเจ้าท่านรอที่จะขึ้นไปเจริญ พระพุทธมนต์ ถ่ายบรรยากาศโดยภาพรวมระหว่างที่ จะรอขึ้นเจริญพุทธมนต์ถวายในหลวงเนื่องในวันที่ 5 ในวันที่ 5 ของเดือน กรกฎาคมนี้ก็ย้ายสถานที่นิดหน่อยเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์ เขาเรียกว่าอะไรหมุนเวียน หมุนเวียนนะ หมุนเวียนมาวัดสุวรรณคลอง9นี่ให้โยมดูปลา อาจารย์ให้อาหารปลาหมดแล้วเหรอ ไม่โชว์ตัวแล้ว <laughs> พอ